หลังจากลงรถเราก็ต้องเดินต่อนะฮะ โอ้ชีวิต ยังไม่ถึงนานะ ดอยนั่นที่เห็นนะฮะเป็นสวน แก้วมังกรนะครับโอ้โหเต็มเลย น่าจะ 2-3 ไร่มั้ง ต้นนี้สมัยผมเป็นเด็กอ่ะผมเคยฆ่างูเห่านะ มีเชฟเดช กับ อาเชนนะฮะ เคยฆ่างูเห่าที่นี่ฮะสมัยเด็กจำได้อยู่เลยมาเลี้ยงวัวนะครับ โอ้น่าจะ30 ปีแล้วก้า20 กว่าปี30 ปีแล้วมั้ง นี่ไม่มีราคาครับ เสียดาย นี่ ไม่มีราคาพี่น้อง ไป โอ้ย นะ ทำยังไงได้เนาะ ไม่มีราคาก็จำเป็นต้องทิ้งอย่างเมื่อกี้ เสียดาย ชีวิต ข้างบนเป็นสวนแก้วมังกรนะฮะโอ้กำลังดอก เยอะเลย เต็มเลยฮะ แล้วที่สำคัญผมจะบ่อจะไปดูนะฮะ บ่อน้ำที่เอาไว้ดื่มกันฮะนี่ฮะ บนดอยเขาใช้บ่ออย่างนี้นะฮะ น้ำมันจะซึมใต้ดินนะฮะ นี่ฮะ ไปดู เนี่ย อันนี้ฮะ โอ้มีสะพานด้วย นี่ฮะ น้ำออกสีตุ่นๆนะ แต่ก็จะไหลนะฮะเนี่ยไหลลงเนี่ยฮะ เมื่อก่อนเป็นบ่อนั้นนะ แก้วน้ำแก้วน้ำนี่ก็จะกินอันนี้นะฮะ ตาน้ำอยู่นี่นะฮะ จะไหลลง ขนาดที่นี่ยังชื้นเลยฮะ นี่นะ นี่ฮะ คือบนดอยเขาก็จะกินน้ำอย่างนี้กันฮะบนดอยนะ แต่น้ำที่นี่ก็ซึมเนาะดูฮะ กว้างขวางเลย วิว โห นู่นนะครับบันไดฮะกว้างนะที่จริงเนี่ยโอ้ไหลร้อยไร่มั้ง พ่อแม่ไปโน่นนะครับ โอเค ถึงทาง ยังไม่ถึงนาเลย วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ปลูกข้าวหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อวาน น้ำไม่มีแล้วฮะฝนไม่ตกเลย คือ กว้างอ่ะ คือทำเองไม่ไหวอะฮะต้องจ้างเขาอ่ะ คือผมกับพ่อแม่ปลูกข้าวนี่ไม่ไหวฮะ3 คนนี่คือไม่ไหว แต่ที่นี่จะจ้างเขาก็ยากครับเพราะว่าเวลาฝนตกมามีน้ำปุ๊บทุกคนก็ไปกระทำของตัวเอง แต่จ้างเขาไม่มีละ น้ำเริ่มแห้งแล้ว ปลูกเสร็จน้ำแห้ง ก็ลำบากหน่อยนะ นี่ฮะ กล้วยฮะพ่อปลูกน่าจะมี น่าจะ 2-3 ไร่นะกล้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นถั่วดินนะฮะ ถั่วลิสงนะฮะ นี่ฮะ แม่ปลูกเนาะ ผมก็ทีแรกก็อยู่ในเมืองก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย สับปะหลังนะกล้วย ออกลูกแล้วฮะ ไม่ค่อยสวยเนาะ กว้างอยู่ครับนากว้างอยู่ คือกว้างเกินอะไม่ไหว ช่วยๆกัน ผ่านครับ โอ้โห ขึ้นมาปุ๊บเห็นผักนี้ไหมนี่ แม่ปลูกครับ ผักชีนะ มีผักชีด้วยนะ กล้วย ข้าวโพดนะ มีหลายอย่างนะ อะโวคาโดด้วยครับ อะโวคาโดก็มีนะ ปีนี้ โคตรดีเลยฮะ อะโวคาโดก็มีฮะ อร่อย กล้วยก็เยอะนะ นี่นะเป็นเครือกล้วยนะ กล้วย กล้วย นี่ฮะ นี่ก็ถั่วดิน ถั่วลิสงฮะ โอ้ ถั่วลิสง ถั่วลิสงแล้วก็อันนี้ก็ ข้าวโพดนะ ข้าวโพด ต้องกล้วยเต็มแล้วนะฮะ ข้าวโพดนะ นี่ก็ถั่วลิสง นี่ก็ข่านะ ข่านุ่นนะฮะข่า นี่ก็ถั่วลิสงนะเต็มเลยสองรุ่นมั้ง ต้นน้อยหนาพ่อบอกอร่อยมากนะ ต้นน้อยหนา กำลังขึ้นเลยเล็กๆนี่ เล็กมากนะเล็ก มีหลายต้นอยู่นะฮะนะ นุ่น นี่ อันนี้อะไรไม่รู้โอ้ อันนี้มะนาว มะนาวก็กำลัง ต้นเล็กๆนี่อะไรไม่รู้บะโอก้า นี่ก็ ซื้อมาปลูกนะฮะ นี่ก็อันนี้เล็กนะ เล็กนิดเดียว แต่ลูกใหญ่อยู่นี่นะอันนี้ก็ใหญ่นะ นี่ก็อันนี้เดียว แมงเจาะอีกละ นี่ฮะ นี่กระท้อนครับ กระท้อนมีสองต้น กระท้อนนี่ยังไม่เกิดละยังไม่มีลูกนะฮะ ต้นก็นะ นี่ก็กระท้อนนี่ปลูกได้ดีฮะ ขึ้นดีเลย2-3 ปีแล้วมั้ง2 ปีหรือเปล่า3 ปีหรือเปล่า นี่ก็ชมพู่นะฮะต้นชมพู่ ก็ยังไม่มีลูกนะ ว่ามันจะมีลูกนะ นี่ต้นลำไยนะ ต้นลำไยก็5 ต้นเมื่อก่อนลงไว้นะ5 ต้น นี่ต้นชมพู่นะ ชมพู่นุ่นอันนี้ฮะ อันนี้น่าจะเป็นลิ้นจี่แล้วป่ะ นี่ลิ้นจี่ แต่เงาะหายครับ ลิ้นจี่ก็5 ต้นนะนุ่น นี่ฮะ นี่ต้นอะโวคาโดนะ ต้นขนุน นี่พ่อปลูกถั่วครับ เยอะเลย กาแฟด้วยนะกาแฟ ก็กาแฟทำไมหายหมด หน่อวันเล็กๆฮะอร่อย อร่อยกว่าอันใหญ่ๆฮะ ขึ้นนะ เนี่ย เดี๋ยวมาไฟปีแรกอยู่ ขึ้นแบบ นะ นี่ก็เป็น เมื่อวานน้ำใสครับวันนี้เมื่อวานน้ำใส พอดีผมลงไปเก็บหอยก็ขุ่นเลยนะแดงอยู่ทีนี้ ไม่กลัวเลยอะ มีปลานิล โอ้เยอะเลย โอ้ได้เยอะนะเนี่ย น่าจะ 5-6 โลครับเนี่ย น่าจะ6 โล 7 โลกระมัง ยังเยอะครับ ตอนนี้เรากำลังจะงมหอย งมหอยเป็นแบบนี้ชีวิต เย็นแต่เช้าเลยกู โอ้ โอ้ มาเยอะนะเนี่ย งมหอยอะไรนี่เก็บหอยมากกว่ามั้ง ไม่ได้งมแล้วฮะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่านิดหน่อยครับเราก็กลับบ้านนะครับผม ไปปลูกข้าวก็น้ำไม่มีฮะ น้ำไม่พอเนาะ ก็เลยกลับบ้านดีกว่า ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ครับชีวิตก็อย่างนี้แหละฮะ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ